กราบสวัสดีทุกท่านอยู่กับผมนาย bozo เหมือนเดิม ก็วันนี้มาต่อจากเมื่อวานก็ จะไปพูดถึงการปลูกผักในบ้านกับการหาไข่นะครับ วิธีการปลูกผักเราจะมีอยู่ วิธีเดียวก็ ค่อนข้างที่จะปลูกง่ายนิดหน่อย แต่ว่ามันก็ต้องค่อนข้างเสียเงินอยู่ ก็ไม่ใช่ว่าต้นละถูกด้วยนะ โอเค อันดับหนึ่งนะฮะ ให้เราซื้อพืชมันมาก่อน โอเค พืชมัน ถ้าเราอยากจะปลูกแอปเปิลเราก็ซื้อไอ้ต้นแอปเปิลมา แต่ถ้าเราจะปลูกแครอท อยู่ไหนว่า แป๊บนึงนะครับขอหาแครอทก่อนเจอละ ใช่ไหมวะ แครอท3ต้นต่อ1อัน น่าจะใช่ อ้าวใช่2ต้นต่อ1อันโอเค แป๊บนึง ซื้อมาเลยครับ แล้วก็ให้เรากดมาตรงช่องนี้ แล้วก็กดอันนี้ กดเลือก พืชที่เราจะซื้อ ไอ้พวกไม่ใช่ซื้อปลูก ถ้าเราจะปลูกต้นนี้ให้เราเลือกมา โอเค แล้วก็กดวางแบบนี้ แต่ว่าถ้าเราจะปลูกอย่างอื่นก็ไปซื้อวัตถุดิบของมันมาก่อน แล้วก็ค่อยมา ปลูกนะครับ ก็ วิธีปลูกผักค่อนข้างง่ายก็ไม่ได้ยาก ส่วนการวางอ็อบเจกต์หรือสิ่งของพวกนี้ก็เหมือนกันเลย แต่ว่าไอ้พวกนี้เราสามารถหาวัตถุดิบมาได้ เราก็ไปหามา อย่าซื้อพวกวัตถุดิบมาเลยดีกว่า ก็ ไออย่างกำแพงกระดูกอย่างเงี้ย ผมก็ใช้กระดูกที่ผมไปล่ามาแล้วก็มาครับ ก็วาง โอเค มาเราจะไปพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งที่เกริ่นไว้ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นการหาไข่ใช่ไหม โอเค นะขอเลื้อยไปตรงอันนี้ครับแป๊บนึง ติดบั๊กโอเค ไปจ้ะงูมาดิไว้ ไปแล้วช่างหัวมัน โอเค กลับไปที่โวเดิม ชดา วาร์ปไปแล้ว โอเค คลิปแรกเพิ่งลงไปเมื่อ 6 ชั่วโมงที่แล้ว แต่ว่าคลิปนี้ก็ จะตามตอน โอเค เราจะใช้เป็น อันนี้มันเดิมดีกว่าให้อาหารก่อน โอเค ที่จริงเราจะให้อาหารหรือไม่ให้อาหารก็ได้นะครับแต่ว่าผมเห็นหลอดอาหารมันหมดไม่ได้จริงๆมันอดใจไม่ไหว โอเค เราจะมาพูดถึงวิธีการหาไข่นะครับก็ จะมีอยู่2แบบก็คือ1บินหาตามพวกนี้นี่แหละ พวกมอนที่มันอยู่แล้วก็ ไอ้ตรงพวกข้างบนน่ะตรงพวกเกาะลอยฟ้าอย่างนั้นนะครับให้เราบินหาเลยก็ได้ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งของที่ผมไปเห็นมานะก็คือการ ไล่เก็บไอ้พวกนี้แล้วก็รอให้ไข่มันเกิด ซึ่งค่อนข้างที่จะนานแล้วก็เสียเวลาด้วย แต่ผมว่าการบินหาก็ถือว่าเป็นการเก็บเวลให้ไดโนให้ไม่ใช่ไดโนเสาร์ให้มังกรเราแล้วก็ ให้ ประสบการณ์ของการบินอะไรอย่างนี้ โอเคเดี๋ยวเราลองหาดูหน่อยแล้วกันเผื่อมี แล้วก็ถ้าการอยากจะปลดโวอื่นๆก็จะใช้เงินของเกมนี้ฮะซึ่งเงินในเกมนี้หายากมาก ยากจริงๆถ้าใครที่เล่นนะ จะรู้เลยว่าเกมเนี้ยหาเงินยาก ก็ เหมือนที่ผมจำได้นะ เดี๋ยวแป๊บนึงไอโวตัวเนี้ยไอที่ผมชี้อยู่เนี่ย โวตัวเนี้ยราคา 4,000 แล้วก็ส่วนโวนี้ ราคา 15,000 อันนี้ 20,000 25,000 45,000 แล้วก็ อุ้ยเหมือนอันนี้จะเป็นโวใหม่นะครับที่จะน่าจะอัปเดต อีก4วันกับ16ชั่วโมงค่อนข้างนาน ก็รอไป ช่วงนี้ผมอาจจะลงคลิปได้บ่อยอยู่หน่อยนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่ผมปิดเทอม โอเคเดี๋ยวบินหาไข่ดูก่อน โอเค ข้างบนนี้มีไหม ผมก็ไม่รู้หรอกว่าไข่มันเกิดทุกกี่นาทีหรือกี่ชั่วโมง โอ้ยขึ้นมาทำไมวะ โอเค ขออภัยกับเสียงไอ้ ที่หนึ่งเมื่อกี้นะครับ ไข่มันก็หายากอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ว่า มัน โอกาสเกิดมันน้อยกว่าไอ้พวกพืชพวกอะไรที่อยู่ในด่านปกติอีก โอเคแต่ของผมจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือการผสมพันธุ์ ของมังกรทุกตัว ก็อย่างเอาไอ้ตัวนี้ไปผสมกับอีกตัวหนึ่งแล้วเราก็มาจ้ำจี้มะเขือเปาะแปะว่าเราจะได้ตัวอะไร โอ้โอ้ว้าวบัตเตอร์ไฟสวยจัง โอเคเดี๋ยวเราไปหาไข่มังกรในโวใหม่กันเลยดีกว่า พอดีเลยจะปลดล็อกด่านใหม่ด้วย โอเคลง ไป เปิดล็อกโว โอเค ไปเราย้ายโวกันก่อน โวที่ผมกำลังไปตอนนี้คือโว ไฟนะฮะเป็น ศูนย์รวมของ แมกมา ซึ่ง ค่อนข้างที่จะโหดด้วยแล้วเพราะว่าระดับของไอ้พวกนี้ก็คือ4ดาวแล้วก็เปิดเป็น PVP ด้วยซึ่งน่าจะอันตรายสำหรับมังกรผมแล้วก็ตัวผมด้วย ไปขึ้นมาอีกแล้ว ขออภัยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงรอแป๊บนึงโอเคแมปโหลดเสร็จแล้ว ก็ มาเดี๋ยวลองมาหาไข่ในโวนี้ดูว้าว จะบอกนะว่ามังกรนี้คืออยู่ในโวนี้กัน ช่างมาเถอะเดี๋ยวเราเอาไวเวิร์นมาเหมือนเดิม เอช เอชโอเค ไป ไวเวิร์นสี โอ้น่ารักเหลือเกินสีเนี่ย โอเค แล้วนะครับพอลองหาดูก่อนว่าตรงไหนมันมีไข่ อันนี้ โอเคตรงนี้ไม่มีเดี๋ยวบินหาอีก อุ้ยด่านนี้โวก็ไม่ใช่เล็กๆเลยนี่ว่าค่อนข้างที่จะใหญ่ โอเคคนในนี้ก็มีค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ แต่ว่าก็ถือว่าน้อยอยู่ไม่เยอะมากแน่ ขึ้นอีกแล้ว เกกะ โอเค เดี๋ยวนะ เพิ่งมาด่านตรงนี้เป็นครั้งแรกด้วย โอเค เดี๋ยว โอ้มังกรเตา มึงไม่ควรมาอยู่ตรงนี้นะจำไว้ เขตตรงนี้มันร้อนไม่ใช่ที่เย็นสบายที่จะให้เต่ามาอยู่เฮ้ย จะเจอไหมว่าใครอ่ะ โอเค ส่วนที่ผมจะแจก ไอ้งู จำนวนเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะขอเบรกก่อน หนึ่งไอ้ตัวนี้ไปแจก หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวนะครับ ก็ ขอให้คลิปนี้สัก10ไลค์ก็โอเค ขอ10ไลค์เท่านั้นก็พอนะครับ เดี๋ยวจะแจกงูทั้ง6ตัว ส่วน Discord ของผมก็มีนะครับ ก็ คลิปแรกก็ใส่ไปแล้วของเกมนี้นะ โอเค ไม่มี โอเค ค่อนข้างหายากเหมือนกันนะ ใส่มังกรเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าหาง่ายๆ ชึบ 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 ทำไมไม่เกิดเลยว่า โอเค เดี๋ยวเรามาฝากนี้ดูบ้าง ว้าว โอ้ สวยจัง โอ้ย โอเค ทางนี้ไม่มี ทางนี้นะ ก็ไม่มี โอเค โอ้ สามหัว โอเค ตรงนี้น่าจะเป็นที่จุดเกิดของสามหัวกับ อันนี้แน่นอน ไอ้มังกรตัวใหญ่ๆที่ผมเห็นตอนแรกกันฮะ เนี่ย ตัวนี้แน่นอน ผมคิดไว้นะ โอเค เดี๋ยวเราบินหาก่อน โอ้ เหมือนจะวนกลับมาเลยอ่ะ แต่ก็ต้องใช่แหละ เพราะว่าการหาไข่เราจะต้องวนไปวนมาอย่างนี้แหละ โอเค เราอยู่ทางข้างบนที่เรายังไม่ได้ไปดู ข้างบนมีอยู่กี่เกาะ 3-4 เกาะ 5 6 ประมาณนี้ไม่เยอะมาก โอเค แป๊บนึงนะครับ ขอบินขึ้นไปก่อน จุ๊บจุ๊บกู้ ไป โอ้โห เงิน 30,000 กูเหลืออยู่ 5,000 ค่อนข้างที่จะน้อย แล้วก็ไม่ถือว่าน้อยมาก โอเค ข้างบนไม่มี ทางนี้เหรอ โอ้ นี่ไงหินชุบ อยากเก็บของในโวนี้ดู แป๊บนึงนะ อันนี้ขอเก็บก่อน อันนี้จะได้เท่าไหร่ โอ้โห ก้อนเดียว ไม่สู้เท่าไอ้ โวน้ำแข็ง โวน้ำแข็งหรือโวพืช ไอ้สักที่หนึ่งอ่ะ แล้วกูก็ขี่มังกรกูไม่ได้ โอ้ย เก็บ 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 ตัวนี้มา โอ้โห เดี๋ยว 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 กูจำได้ว่าปีกคุณเป็นสีเขียวนะ ทำไมมึงมาอยู่ในโวนี้กลายเป็นสีนี้อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปตรงนี้กัน ตรงนี้ก็ไม่มีนะ ดูเหมือนว่าจะไม่มี ไม่มีจริงๆ ตรงนี้ก็ไม่มี โอเค ฝากตัวน่ะ เห็นกองอยู่ แต่ว่าก็น่าจะไม่มีแหละ ดูเหมือน โอเค ขอพูดเรื่องเพลงของคลิปที่แล้วหน่อยนะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วผมคิดว่าผมเปิดเพลงเบาอยู่นะ แต่ว่าดังมาก ดังจริงๆ แทบจะไม่ได้ยินเสียงตัวเองเลย ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะเป็นหรือเปล่า คลิปนี้ก็เปิดเพลงเหมือนกันนะ แต่ว่าน่าจะไม่ดังเกินนะ เพราะว่าตอนที่ผมฟังอยู่เนี่ย เบามาก เบาจริงๆ เบาแบบ ต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากเลยอ่ะ โอเค ข้างบนก็ไม่มี เดี๋ยวบินไปดูฝั่งนู้นก่อน ตรงนี้ก็ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี ไป โอเค ตรงนี้มีไม้ ไม้วนกลับมา เออ ใช่ กูวนกลับมาอีกรอบนึงแล้วนี่หว่า โอเค มา บินไป เฮ้ย ตรงนี้ไม่เห็น ทำไมไม่เห็นวะ ตอนบินมา ตอนแรกก็น่าจะเห็นสิ ตาถั่วอย่างทิ้งฉัน ไป คลิปนี้ขอยาวหน่อยนะครับ สัก 20 นาที เห็นทั้งคลิปก็ ลงแค่ 15 ก็ถือว่ายาวมากแล้ว โอเค ไป โวนี้เราหาหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปอีกโวหนึ่งแล้วกัน ไป เดี๋ยวหาจุดวาร์ปก่อนแป๊บนึง โอเค ข้างหลังนี้ไม่มี โอเค เดี๋ยวเราย้ายโวกันนะครับ เดี๋ยวไปโวน้ำแข็งกัน โวน้ำแข็ง ไป ย้ายเซิร์ฟกัน ไป มา เราอยู่ในโวน้ำแข็งกันแล้ว ซึ่ง3โวแรกก็จะเป็น3โวที่คนจะรวมเยอะมาก เยอะจริงๆนะ ผมขอพูดเลย แต่พอเข้าโว ที่มันเริ่ม5ดาว 6ดาวอย่างเงี้ย คนจะเริ่มน้อย น้อยมาก น้อยแบบ น้อยมากๆอะ แทบจะไม่มีเลยก็ได้ โอเค เดี๋ยวขอใช้หิน ชุบชีวิตก่อนนะครับ เพราะว่าเลือดมังกรผมมันน้อย โอเค นี่ อันนี้คือสีจริงๆของมังกรผมนะ แต่พอไปอยู่เดโวไอ้ลาวาแล้วมันเป็นแบบ สีแบบ ปีกสีเขียวผมกลายเป็นสีส้มไปเลยอ่ะ โอเค ตัวนี้ก็ไม่เจอ วิธีสังเกตนะครับ ก็ให้สังเกตตรงไอ้พวกดินอย่างเงี้ย ดินไอ้พวกเนี้ย โอ้โห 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 อะไรเนี่ย ให้สังเกตดินพวกนี้ ถ้ามีอะไรเป็นเหมือนวงรีรีเป็นเหมือนไข่อะ ให้เข้าไปดู เพราะว่ามันจะอยู่ตรงไอ้ดินพวกนี้ส่วนมาก มันจะเกิดอยู่ตรงดินไอ้พวกนั้นแหละครับ ไป ตรงนี้มีไหม ไม่มี โอเค ตรงนี้ก็ไม่มีนะครับ ไข่มันหายากมาก ถ้าจะมาหาอย่างเงี้ย ค่อนข้างยาก เพราะผมจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือการผสมพันธุ์ของมังกร ค่อนข้างจะไว แล้วก็ เร็วด้วย แต่ว่าเราต้องมาเสี่ยงดวงกับสีของมันนี่แหละ ใช่ เราจะต้องมาคอยลุ้นว่าเราจะได้สีอะไร อยากได้สีที่เราต้องการหรือเปล่า หรือไม่อยากได้สีที่เราต้องการอย่างเงี้ย เราไปหากันต่อนะฮะ ไป โอเค เดี๋ยวขึ้นมาทางนี้ดีกว่า ไม่มี โอเค ทางนี้ดิ มา โอเค ทางนี้ไม่มี โอ้ นั่นไง สายพันธุ์เดียวกันกับผม มีตั้ง2ตัวแน่ อุ้ย สีนี้สวย อยากได้จัง ไข่ไม่มีนะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นพวกที่ล่าไข่เหมือนกันนะฮะ อ้าว แล้วทำไมตัวละครหายอย่างนั้นล่ะ โอเค เดี๋ยวเรา ปีนไปดูตรงนี้หน่อย อ๋อ นี่ไง น่าจะเจ้าของมาอยู่นี่ โอเค ไม่มี อุ้ย สามหัว ตกใจหมด โอ้ สามหัวทำไมสีสวยจัง โอเค เราหมุนมาใต้นี้ดูหน่อย โอเค ไม่มีจุดเกิดของพวกมอนกับ พวกดินหรือต้นไม้เลย โวนี่เหมือนผมจำได้ว่าจะเก็บแล้วมันได้ลูกอะไรสักอย่างนี่แหละ ถ้าเก็บเป็นต้นไม้มันอะ โอเค ไป โอเค อันนี้ อะไรวะเมื่อกี้ ไป เนี่ย ผมบอกแล้วว่าโวพวกเนี้ยเป็นศูนย์รวมของทุกคน คนจะเยอะมาก ถ้าเปิดรายชื่อดูขึ้นมาเนี่ยจะเห็นเลยว่ามีกี่คน แต่ผมงงกับไอ้ตาสัญลักษณ์ไอ้พวกนี้มากเลย มันคืออะไร หรือไว้ทำอะไร โอ้ มังกรเต่า โอเค ถ้าจะ บเชล โอ้ไฟ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขอดูมังกรหน่อย โอเคมังกรก็เยอะอยู่แต่ที่จะเยอะสุดก็คืองู ไม่รู้ ผมเป็นคนที่ชอบงูไงแล้วก็เลย ผสมพันธุ์ไปเรื่อย ผสมพันธุ์เพลินไปหน่อยก็เลย ลืม ไป จุดนี้ไม่มี ไข่มันค่อนข้างเกิดยากแล้วก็ คนมันเกิด1ฟองต่อครั้งอ่ะ ลงไปทางนี้โอเค ดิ่งพระสุธา ไปเฮ้ยข้างบนนี้มันมีด้วยเหรอเพิ่งนึกได้ โอเคเดี๋ยวเราไปหาตรงข้างบนก็ได้ โอเค ไป โอเคเฮ้ย นี่ไงนี่เจอแล้วเจอแล้ว อุ้ยระดับแรก โอเคเดี๋ยวผมขอเอางูออกนะเราจะแจกงูแค่5ตัว โอเคโอเค โอเคเราได้ไข่แล้ว นี่ไง ใช่ไหม น่าจะเป็นไข่ระดับแร โอ้ ดวงดีมากเลยนะเนี่ย ถ้ารู้อย่างนี้ผมบินไปข้างบนตั้งแต่แรกแล้วโอ้ได้ไข่ ของวัวน้ำแข็ง โอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านกัน โอเค ไปกลับไปที่บ้านเหมือนเดิม ขออภัยครับมีน้ำมูกนิดหน่อย โอเค แล้วเราก็มาตรงไอ้เตานี้นี่ให้เรามาตรงเตานี้ กด โอ้โห900กว่าวิ เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวผม เดี๋ยวตัดไปเจอกันตอนที่ไข่มันฟักแล้วกัน โอเคกลับมากันแล้วนะครับก็ไข่ที่ฟักไว้ก่อนหน้านั้นเมื่อ15 นาทีที่แล้ว นั่งรอตั้งนานโอเคเปิดเลย ได้เป็นลูกมังกรซึ่งได้เป็นลูกอะไร มาเดี๋ยวเราไปดูกัน3หัว ครับผม ก็ ส่วน EP หน้าก็น่าจะได้มาหาไข่เพิ่มอีกสักแล้วล่ะแล้วไม่ก็หาเงิน โอเค หาสถานที่ปิดตัวก่อนแล้วก็ ค่อยพูดอะไรกันอีก น่าจะรู้จัก บัง ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ถ้าชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมติดตามช่อง bozo ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ